สวัสดีทุกคน คือหนูอยากไลฟ์ เฮ้ยแต่ว่าเขาน่าจะนอนกันแล้วหรือเปล่า มาไงอะ งงนะคะมาไง ก็ หนูนี้มาหนูคลานมา สวัสดี นอนกันหรือยังอะ นอนกันหรือยังอะ สนุกมากเลยรีวิว มันแจ้งเตือนหรือเปล่า คอนไหนดี เล่าคอนไหนดี Yes Gramu Gramu ดูละครเวทีมาจริงๆอ่ะหนูจะกระซิบว่าหนูไปดูมา2รอบแล้วอันนี้รอบที่2จนปล้นใจ ไปเลยค่ะ <laughs> หนูไปดูมา2รอบแล้วรอบแรกหนูไปดูตอนรอบ ที่แบบว่ารอบกาล่าใช่ไหม ใช่เพราะว่าน้องหนูแสดง ด้วย ก็เลยรอบแรกไปดูแล้วก็รอบนี้เลยซื้อบัตรไปดู อีกเพราะว่าเอิร์ธอยากดูก็เลยแบบ ชวนเอิร์ธไปด้วยแล้วก็รอบนี้ไปดูเป็นเพื่อนเอิร์ธไปดูรอบ2แล้วสนุกมาก ชอบมาก ใช่คือหนูไม่เคยดูละครเวทีมาก่อนเลยแล้วแบบว่า ตอนแรกที่หนูไปดูใช่ปะเพราะว่าน้องหนูแสดงแบบว่า แสดงเป็นแบบว่า ใครนะ ปุ๊ตอนเด็กใช่ไหม ใช่น้องหนูแสดงแล้วหนูก็ไปดูแล้วพอไปดูสนุกมากคือจนแบบอยากมาดูซ้ำสอง ใช่คือตอนแรกไปแบบไม่ได้แบบว่าไม่เคยดูมาก่อนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเปิดประสบการณ์มากไม่เคยดูอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วแบบ นักแสดงแบบเก่งมากแบบทุกอย่างแบบดีมากแบบ professional มากอะทุกคน เลิศมากอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆอะ ใช่แล้วหนูก็เพิ่งรู้ว่าเขาแบบร้องสดด้วยทุกคนคือแบบเก่งมากอะ คือเขาดูไม่พลาดกันเลยอะ วันนี้มีเรื่องมาครับเพิ่งเคลียร์จบแต่หนูมาให้สลับโอโอนะเรื่องอะไรอะ ไปคอน Baby Monster เป็นไงสนุกไหมสนุกมาก มากคือหนูยังอินแบบไม่หายเลยทุกคนหนูแบบ ยังเปิดเพลง Baby Monster ฟังในห้องน้ำทุกวันอะ คือชอบมากคือหนูเมนน้องแพรใช่ไหมคะ เมนพาริต้าแล้วทีนี้พอไปคือโดนอาสาตกแบบ คือชีแบบว่าเล่นกับใจมากคือแบบชีพยายามแบบเล่นกับแฟนคลับทุกคนแล้วก็แบบ inner คือเลิศอะ พี่ของนี้นี่จังค่ะอุ้ยไม่ได้เจอกันนานมาก มีกองโจรแล้วพี่สามารถเข้าไปอยู่ในกองในใจได้งับ เลยเหรอได้สิงับ ได้สิงับต่อขนาดนี้ ทำไมได้ไปคอนเมนต์กับโฮมันกันเหรอครับ แต่ว่าใช่ก็คือแบบว่า นัดกันแบบโดยบังเอิญละกัน โดยบังเอิญละกันคือแบบฮูก็ชอบ Baby Mon ใช่ไหมหนูก็เลยแบบว่าชวนฮูไปดูแล้วฮูก็ว่างพอดี ตอนแรกฮูเกือบไม่ว่างแหละแล้วก็แบบว่างพอดีก็เลยไปดู กันแล้วก็พอดูเสร็จก็เลยไปกินข้าวกันต่อ ใช่เป็นร้านแบบแถวแถว Impact ใช่ไหมอร่อยมากคือหนูแบบว่าเหมือนฮูเคยไปกินใช่ไหมแล้วก็เลยพาหนูไปกินแต่มันก็แบบ feel แบบว่ามีดนตรีแบบ ดนตรีสดแบบดนตรีแจ๊สอะไรอย่างงี้ ด้วยแล้วก็อาหารแบบอย่างนี้เลย อร่อยมาก ใช่ มีเหตุการณ์อะไรเล่าตอนมีมันเอาจริงๆเจอคนรู้จักเยอะมากอะแบบ ถึงว่าเขารู้จักเราอะไรเงี้ยส่วนมากจะรู้จักฮูว่าฮู famous มากแบบว่า แบบว่า ค่อนข้างจะ target เด็กอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบไปเห็นเด็กไปดู Baby Monster มาก ใช่ แอบชอบสาวแว่นทำไง จีบ จีบเลยค่ะ ทำไมฉันโดนอายอนตก อุ้ยเห็นมากจริงๆหนูถ่ายแบบกับทุกคนเลยหนูชอบทุกคนเลยแบบ ใจเจ็บ ใจเจ็บมากอยากจะแบบไปดูอีกหนูซื้อแท่งไฟมาด้วยคือ ด้วยความที่แบบว่ายอมไม่ได้แบบ ไปคอนเสิร์ตต้องมีแท่งไฟนะคะคือ ตอนแพงมากหนูก็ซื้อมาคือ เอาไว้แบบว่าโบกมันต้องมีอะไรเงี้ย สมาคมรักษาแว่นแห่งประเทศไทยแว่นปลอมด้วยดูไม่มีเลนส์ หนูเอาเลนส์แว่นออกเพราะหนูแบบ อยากให้มันสะท้อนอะใส่แฟชั่นพอ เป็นเอมอนเหรอ Maybe got passion ambition 나 보라듯이 Look at the Baby got drip drip ติ่งตัวจริงมีวงทุกคนโอ้ยเอาจริงหนูไม่เคยแบบว่าเอาจริงๆไม่คิดว่าการแบบว่ามีวงมันสำคัญจนกระทั่งแบบ คือแบบจนกระทั่งแบบต้องถ่ายรูปหรือว่า cheer up อะทุกคน get ป่ะแบบ cheer up แล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันไม่มีวงไม่ได้ อาสาทำพี่ตายคาคนจริงคือแบบ หนูอะคือหนูไม่ได้เมนอาสาตอนแรกตอนนี้คือหนูชอบอาสามาก มากตัดผมตามมาก <laughs> แต่หนูไม่น่ารอดแต่คือแบบ คนไรสวยมากอะคือสะกดมากแม้กระทั่งตอนเต้นคือ inner เขาดีมากอะแบบ มีเสียงเหรอเนี่ย <coughs> ไปคอนทวายไหมไปอยู่แล้วเอางี้คือพอหนูดูคอนเสิร์ตทุกคนแบบส่งคอนทวายมาหาหนูแบบเยอะมากแบบ ไปไหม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 ไปแน่นอนค่ะคือทุกคนส่งมาแบบ ฮึบ หาตี้ได้แหละ ตี้ดูคอนเสิร์ต ชอบมากคือเป็นผู้หญิงที่ นี่แหละนี่แหละ สำหรับพี่น่าคือชอบไทยนี่ฟินฟิน ชอบไทยคนสวย ใช่เอามาแบบ แกล้งๆนะคะ ทุกคนเอาอีกแล้วคือหนูอยากย้อมผมดำเพราะว่า คือแบบว่าคอนเซปต์ใช่ไหม คอนเซปต์ เพลง T-pop spoil ป่ะ คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องย้อมผมดำหรือเปล่าคือมันแบบว่า แบบเรื่องใจแบบคือแบบ อย่างนั้นเลยอะทุกคนหนูก็เลยแบบชั่งใจแต่หนูย้อมผม กว่าจะได้สีนี้มันแพงมากอะก็เลยแบบว่า ไม่อยากเปลี่ยนแล้วก็คือเพื่อนชมกันเยอะว่าหนูสีผมนี้สวยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ชั่งใจอยู่ว่าจะย้อมผมดีไหม อยากย้อมผมดำ แต่หนูก็ชอบสีนี้แบบ แต่จริงๆก็อยากสีนี้ไปก่อน ทไวเมนใครขอให้กดบัตร จริงๆเมนมีนะใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ชอบ นายอน แบบว่าเอางี้ เปลี่ยนเมนไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าช่วงไหนแบบ อยากเป็นใคร ช่วงไหนแบบชอบใครอะไรอย่างนี้นะคะ ไงนะ ยอมผมดำได้แต่ ให้ยอมใจไปรักนี้นี่ทำไม่ได้ทำได้ ทำได้อยู่ละคนน่ะ ทำได้อยู่ละ คนนี้เขาแบบอันนี้นะเขาขายเก่ง แผนกเซลล์ ที่ผมเองก็สวย จริงค่ะ ไม่เถียงค่ะทุกคนกล้องมันเอียงไหมรู้สึกว่ามันเอียง นี่ชอบแต่งตัวป้าๆมากช่วงนี้แบบกระโปรงยาวๆแบบ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูอะช่วงเนี้ยในตู้เสื้อผ้าหนูอะ เสื้อยับมากกางเกงยับมากงงคือใส่ไปไหนไม่ได้เลยคือทุกวันเนี้ยที่แบบใส่ชุด แรนดอมเพราะว่าอันไหนไม่ยับก็ใส่ งงมากหนูไปซื้อเตารีดแหละคือเอางี้ ไม่คอเหรอคะทำไมอะ ทำไมไม่คอ นี่กับวันยองใครสวย อันนี้หนูไม่ตอบหนูให้ แฟนคลับหนูตอบ อันนี้ให้แฟนคลับตอบนะคะ ใช่รู้ได้ไงค่ะเปียวไม่สับถูกคือดูดิ หนูไม่ได้ทำผมไม่ได้คือมันรีบมากหนูก็เลยแบบ มัดผมคือจบ สไตล์นี้น่ารักมากเลยชอบ สไตล์ไงคะสไตล์ สาวแว่น สาวเรียบร้อย สาว โอ้ใช่ไหมหนูรู้สึกว่า ไม่คอจริงๆดูไม่คอปะ เออ ทำไมใส่อะไรก็น่ารักโอ้ยมากอะค่ะ นี่สวยที่สุดอะ อันนี้ถูกใจค่ะอันนี้ถูกใจเอาไปเลย หนึ่งเยี่ยมนะคะ ใช่ <laughs> อันอื่นไม่ถูกใจ ใช่ไหมผมคือ ไม่ได้สระผมวันนี้แหละวันนี้แหละ ถ้าพี่ไม่ได้ใส่แว่นรู้ไหมทำไมหนูถึงใส่แว่นอะ เพราะว่าถ้าใส่หน้าพี่อะ เตะนะ มันเป็นมีมนะทุกคนมันเป็นมีม คือหนูคือคานิ้งส่งมีมนี้มาว่าหนูชอบแซวคานิ้งว่าไอเนิร์ดอะไรเงี้ยว่าคานิ้งแบบ ใส่แว่นแล้วก็กระโปรงยาวๆทุกคนแล้วก็แต่งตัวแบบว่ายังไงอะ แบบว่าใส่รองเท้าใส่ถุงเท้ายาวแล้วก็แบบใส่รองเท้าคัชชูไม่ฟิลคัชชูมันเป็นรองเท้าเรียกว่าอะไรอะ มันรองเท้าแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะอธิบายไม่ถูกอะ หนูก็เลยชอบแซวมัน แล้วทีนี้มันก็เลยส่งมีมมาว่า รู้ไหมทำไมหนูถึงใส่แว่นเพราะเราใส่หน้าพี่อะแล้วก็เป็นเต้น พี่รู้ที่ใส่แว่นเพราะเคยลองใส่ใจแล้วมันเจ็บ จริงค่ะ เจ็บจริง ดู2499แล้วนักเลง ไงล่ะครับ ผมนี่นะครับ แดงใบเล่ ไม่โกรธงับเอาเลยยอม เจอแน่ อยากเห็นที่ลองคิวสิตาหรอ เออใช่ อีกไหนอะสิตาส่งมาให้หนูใช่ปะสิตาส่งมาในแชทแล้วก็ขำ ตลกมากทุกคนเออจริงๆตลกมากเพราะอะไรหนูอะ หนูไม่เคยใส่อะไรแบบนั้นใช่ปะแล้วหนูก็ ไม่รู้จะแอคท่าไงหนูก็เลยยืนตรงแบบแล้วก็หน้าแบบ อย่างเงี้ย แล้วยืนตรง แบบหน้าสดทุกคนแล้วก็แบบ ยิ้มแบบยิ้มมุมปากหรือไม่ยิ้มไม่แน่ใจแต่คือ หนูแบบ หนูเนิร์ดเลยอะแบบ อยากเจอเธอละอยากเมาท์มอยมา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 จับมือไง จับตอนไหนนะกรกฎาใช่ไหม มาเมากับหนูหน่อยกรกฎา ใช่ไหมคือ อันนี้เดือนอะไร อันนี้เดือนมิถุนาใช่ไหม อันนี้เดือนมิถุนา ใช่ หนูไม่จำอะไรเลยหนูไม่จำตารางงานคือเอางี้ใครถามหนูแบบ ใครถามหนูว่าเอ้ยวันเที่ยวนี้มีงานอะไร หนูไม่รู้ หนูไม่รู้เลยคือ ทุกวันเนี้ยเวลาใกล้ๆวันหนูค่อยมานั่งเช็คตารางว่าเฮ้ยวันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้แบบพรุ่งนี้มะรืนนี้ทำอะไรหนูค่อยมาเช็คแบบ แป๊บนึงได้ไหมหนูอะไร ใช่ คือเช็คแบบ ใกล้ๆวัน คือถ้าสมมติถามไกลๆหนูก็ไม่รู้ คือ เอางี้นะคะ คือแฟนคลับแบบรู้แบบเยอะกว่าหนูอีก คือหนูไม่รู้เรื่องจริงๆว่า วันไหนมีงานอะไร ขนาด stage นะหนูว่าเพิ่งรู้เลยว่า คือวันนี้ เพราะว่าหนูรับงานมา คือแบบว่าพี่เกดก็โทรมาถามใช่ไหมว่าขึ้น stage ให้ได้ไหม ก็ได้ไปก่อน หนูไม่รู้วัน ใช่ นั่นแหละ แล้วว่าไงต่อ คือหนูรู้ตอนเขาประกาศแล้วหนูก็โอเค งานวันนี้นะ ใช่ <laughs> เอาใหม่ หนูจับมือวันไหน เดือนหน้ากลางเดือน แล้วก็จะมี two shot ของอัลบั้มนะคะ จะมี two shot ของอัลบั้ม ก็อันนี้ ทุกคน request มาดีกว่า จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ชุดอะไร คือเอาแบบที่ทุกคนอยากให้ใส่ละกัน ใช่ 12-13 กรกฎาคมค่ะ มาเจอกันได้ มาเม้าท์มอย กันได้ ทั่วไปเลย <laughs> เอากี่ใบดี คิดซะว่าเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> คิดซะว่านะคะ ก็ แล้วแต่เลย หนูชิวๆ หนูไม่ชิว หนูชิวๆ หนูแล้วแต่ว่าอยากมาหา เท่าไหนนะคะ เดี๋ยวไปหาทั้งหนัง stage จับมือดูช็อตนะ เฮ้ย เอาจริง เพิ่งจำได้ว่ามีหนังด้วย ใช่ มีหนังด้วยประกาศไปแล้วใช่ไหมคะ หนูไปวันที่ 24 21 21 ใช่ไหม ค่ะ ก็จะตาม ตารางงานให้มากกว่านี้นะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษนะคะ หนูก็อยากถ่ายกับดูช็อตกับทุกคน คือหนูไม่เหมือนเดิมแล้วนะ คือใครที่แบบว่าเคยถ่ายกับหนูไป คือหนูไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ <laughs> คือแบบว่า ไม่ได้เหมือนตอนที่เคยถ่ายด้วยกันแล้ว มันนานมากๆแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่า ล่าสุดคือถ่ายตอน ล่าสุดคือถ่ายตอนไหน ลิปกอดหรอ ใช่ปะ ลิปกอดหนูทำ เอ้ย ลิปกอดไม่ได้ถ่ายรูป มันคือถ่ายแชทเช็คช็อตใช่ไหม โอ้น่าจะล่าสุดคือตอนกินแฮมเชคปะ เออ2 ปีเลยเหรอฮะ2 ปีก่อนเลยเหรอเอาจีเอาจีเอาจีเอาดีคือหนูแก่ขนาดนั้นแล้วไม่มันไม่เอาดีคือมันนานมากขนาดนั้นแล้วเหรอ คือเอางี้มันจำไม่ได้ นานมาก ถูกค่ะไปอัปเดตความสวย เพราะหน้าไม่เหมือนเดิมแล้ว ใช่ช่วยชอบกับหนูจะมาแปะฝาบ้านได้แบบอัดกรอบเลยนะคือขอเลิศๆนะคะ นะคะ ขอเลิศๆยังไม่เคย two shot กับหนูใช่เพราะพี่มาตามหนูช่วงหลังแบบช่วงนั้นไม่มี two shot แล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่าย อะไรกับหมอนี่เอาอีกเหรอ คนจะเบื่อแล้วหรือเปล่าแบบว่าหนูใส่ชุดหมอบ่อยมากจะเบื่อแล้วหรือเปล่า ขอท่าแรกที่ถ่ายด้วยกันนานมาก จำไม่ได้เลยค่ะคุณพี่ คุณพี่ต้อง เปิดไลฟ์นะคะ น่าจะครั้งแรกและครั้งสุดท้ายกับนี่ด้วยซ้ำมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ก็ถ้าสมมติว่าเจอกัน ข้างนอกก็ขอถ่ายรูปด้วยกันได้นะคะ ถ้าแบบว่า จบงานนี้ ถ้าเจอหนูข้างนอก ก็มาถ่ายรูปด้วยกันได้ ไม่เราเอางานนี้ก่อนนะ ขอชุดเหลือไปโอ้โหหนูขายทิ้งแล้วมั้งหนูหาไม่เจอละโยนทิ้งไปแหละ <laughs> จัดไป100 ใบโอ้โหพูดแล้วนะคะหนูแคปด้วย เขินมีกล้าถ่ายรูปด้วยครับมินิ แบลนาถ้าถ่ายรูปแบบว่า สอนถ่ายรูปดีกว่าสอนถ่ายรูปแบบหลายๆแอค พี่ห้ามหน้าเดียวทุกรูปนะ อูอู นะ อะไรคะคุณพี่ แกก็กลับมาต่อสัญญาดิ มีคนทับทามอยู่ หนูขอคิดก่อน ขอคิดก่อน <laughs> ให้เวลาหนูหน่อย แต่จริงๆก็ตัดสินใจไปแล้ว รอดูกัน รอลุ้นกันนะครับ เอ้ยทุกคนไม่นอนกันหรอคะ เดี๋ยวรอบนี้ไปถ่ายรูปด้วย จริงปะ มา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  มา แกมาเป็น PNK รุ่น6แล้ว โอ้คือหนูอะแก่เกินแล้ว <laughs> รุ่น6เขาสวยกันมากๆเลยแบบน่ารักมาก หนูยังโดนตกเลยอะแบบ เฮ้ย สู้ไม่ได้หรอก เอ้ยทุกคนหนูว่า หนูจะไปอาบน้ำนอนแล้วอีกสักพักนะทุกคนมันเดี๋ยวมันจะดึกเกิน เฮ้ย คือพ่อหนูโทรมาหนูต้องโทรกลับไป ทุกคนคือแบบเดี๋ยวนี้หนูเปลี่ยนมาแต่งหน้า warm tone แล้วหนูชอบมากคือแต่ก่อนแบบหลงผิดแบบ feel แบบแต่ง cool tone อะไรเงี้ยพอแบบว่า มาลองแต่ง warm tone แล้วรู้สึกชอบมากแบบ ไว้ น้ำตกแบบแก้มส้มอะทุกคนแบบชอบมาก ดูสิ ดู เออปกติหนูนอนดึกมากตี 1ตี 2แต่ช่วงนี้ต้องพักผ่อนนิดนึงเพราะว่าหนูมีงานเยอะมากๆค่ะ ถ่ายรูปปกติไล่รอบนี้ค่ะ 3D ถ่ายยังไง 3D ถ่ายเรื่องอะไรคะ 3D ชอบครับไม่ชอบหลวมไง นี่ดูซีรีส์ Happiness ไม่ได้ดูเลยหนูไม่มีเวลาดูช่วงนี้ น่ารักมากไหมหนูชอบมาก หนูชอบมาก ไม่อยากลบหน้าเลยวันนี้แบบ แต่งหน้าน่ารักค่ะ ถ้ารูปแนวไหนหนูถ่ายพี่ถ่ายไหนให้หนูถ่ายแนว เอียงค่ะ ให้เราไปลุคไหนรอสาว ให้ไปลุคตามธีมที่หนูแต่งตัวได้ป่ะถ้าหนูแต่งตัวลุคไหนแบบ ถ้าหนูแต่งตัวหล่อๆพี่ก็เป็นสาวให้หนูถ้าหนูแต่งตัว สวยๆพี่ก็เป็นคนหล่อให้ ก่อนนอนชอบทำอะไรหรอ คำถามที่ ตอบยากมากเหมือนฟีแบบชอบทำอะไรหนูไม่รู้ว่าชอบทำอะไรเหมือนกัน ก่อนนอนชอบทำอะไรหรอ ไม่ชอบทำอะไรเลยชอบนอนเล่นโทรศัพท์ไปเฉย โอเคหนูไปเนี้ย อยากเห็นหนูแสดงซีรีส์จ้างอะไรก็ได้หนูก็อยากแสดงรอหนูไป cast ก่อนนะคะหนูแบบ หนูรอไป cast อยู่ ตอนนี้ไม่มีนะติดต่อมาได้นะคะแต่ตอนนี้ไม่มีแต่ว่าก็อยากลองเหมือนกัน กี้ค่ะทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ Good night.